วาระที่หนึ่งและวันนี้ก็เป็นวาระที่สองที่ธรรมอุทยาน ครับวันนี้เรียนเชิญได้นั่งรับพรเบื้องหน้าองค์หลวงปู่เลยนะครับ จะเมตตาบารมีก็วันนี้ได้ถวายเครื่องใจธรรมเป็นที่เรียบร้อย คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้นั่งลงเตรียมรับพรจากคณะสงฆ์เป็นวาระอุดมมงคลสืบต่อไปพร้อมกับอาราธนาพระมหานาค จตุรวัคทั้งสี่รูปได้นำคณะสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปกปติ อิจิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิจจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวะ
วันนี้พิธีปลุกเสกพระแสนแก้วไพฑูรย์ของหมอปุ้ยแฟมิลี่นะคะไม่ได้ถ่ายทอดสดตั้งนาน
วันต รายโย โยโก ภวะอภิวาทนาสี
ตั้งแต่เราเก็บว่านวันนี้เรามาปลุกเสก
เล สเน
พระรุ่นปิดตาแสนแก้วไพฑูรย์นะคะที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ
จังวุ ธาป จายโน ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ นานๆทีปุ้ยจะได้มาไลฟ์นะคะ
สุขั ง อาลังสิริอายุจวันโนจะโพธัง จยสวัสตวัสสะจมาโยจะชีวเสถีภวันตุเตภวตุสัพพมัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง คันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภ วันตุเต
ศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้กล่าวบทนมัสการพระรัตนตรัยเพื่อเป็นการลาพระรัตนตรัยและเป็นการกราบองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นลำดับสืบต่อไป อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ การประกอบพิธีเทวาภิเษก เหรียญพระยาครุฑรุ่นมหาบารมีอุดมทรัพย์ รวยล้านล้านได้ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น ตลอดทั้งการปลุกเสกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล พระหลวงพ่อเฉลิม ที่ได้เมตตานุเคราะห์ ได้เสกไว้ในมณฑลพิธีและที่สำคัญ องค์พระพรหม พระพรหมที่มีความศักดิ์สิทธิ์ พรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ต้องมีพระพรหม และเมตตาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
ครับ ท่านอาจารย์วันนี้มีพระปิตาแสนแก้วไพฑูรย์ มวลสารมี บารมีองค์หลวงปู่ได้เมตตา มอบอย่างยังไม่พอเมตตาอธิษฐานจิต ซึ่งทางคุณพี่สัตวัฒน์ กับคณะได้สร้างเพื่อเป็นการน้อมถวายหลวงพ่อเฉลิมปริปุณณสีโลวัด
ปริปุณณสีโล วัดอะไรนะครับอาจารย์
วัดโนนพันเทพ
วัดโนนพันเทพ
จังหวัดนครราชสีมา
โอ้ไม่ธรรมดา
เพื่อช่วยหลวงพ่อสร้างวัดกับเป็นโรง
ครับท่านนายอำเภอเรียนเชิญนะครับนายอำเภอคำม่วง ดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์
ไม่ธรรมดา
หัวรำดำก็คำม่วง ผ้าไหมงามก็คำม่วงดินแดนความศักดิ์สิทธิ์ต้องกาฬสินธุ์
โยมพี่น้องนั่งประจำที่ก่อนนะอีกสักครู่
หลวงปู่ก็จะเข้าพักรับรองเราก็จะได้กราบหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้ๆตั้งแถวไว้เด้อญาติโยมทั้งหลาย
ตั้งแถวรอ
แล้วก็หลวงปู่ก็จะได้อนุโมทนาในการถวายภัตตาหารเพลของหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณซึ่งก็
นี่ เอามาให้นะ อะไรก็ได้ เอาไป มันไปเทน้ำ เอาเลยเอาไปทาไปอาบด้วยกัน
ครับสำหรับญาติโยมที่รอกราบหลวงปู่นะครับให้นั่งอยู่ที่เดิมไว้นะครับเพราะว่าหลวงปู่จะได้ไป เดินไปเยี่ยมญาติโยมนะครับก่อนที่หลวงปู่จะเข้าห้องรับรอง จะไปเยี่ยมญาติโยมที่มานั่งตั้งแต่เช้า ได้หลวงปู่เมตตาศิษยานุศิษย์โดยตลอด วันนี้ได้กราบ ได้กราบเจ้าหลวงปู่ศิลาได้กราบเจ้าหลวงปู่เวิร์น
ครับ
ตัวเป็นสุดยอด
เป็นที่สุด สองพระมหาเถระพระผู้มากด้วยบารมี พระผู้มีญาณบารมีอันเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาพุทธศาสนิกชน ในช่วงเวลานี้โปรดเมตตา ได้อำนวยอวยพร
เดี๋ยวหลวงปู่จะเดินมาตรงนี้ญาติโยมที่อยากจะกราบหลวงปู่ใกล้ๆอนุญาตให้เข้ามานั่งตรงนี้ได้เลย ครับ ผมว่านั่งที่หลวงปู่เขานี่เลยครับ เออเดี๋ยวให้ญาติโยมได้นั่งอย่างใกล้ชิดท่านใดจะถวายเครื่องเทธรรมถวายปัจจัยหลวงปู่นะครับ ตั้งแถวรอด้านหน้านะครับ
ขอทำความเข้าใจว่าญาติโยมพี่น้อง
เฉพาะเฉพาะเครื่องเทธรรมนะครับ เดี๋ยวเบาๆเด้อญาติโยมได้เห็นกันทุกคน แต่ญาติโยมก็จะได้ กราบองค์หลวงปู่นะครับ นั่งเลยนะครับถึงที่นั่งแล้วนั่งเลย
โยมนั่งได้เลยนะ อนุญาตตอนหลวงปู่เดินจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ตามอัธยาศัย แต่ขอความกรุณาห้ามเอาสิ่งของอะไรให้องค์หลวงปู่หยิบย่ำห้ามให้มีสิ่งของต่างๆทำให้ ทางที่องค์หลวงปู่เดินไม่สะดวกเพื่อเป็นการทนุบำรุงดูแลธาตุขันธ์องค์หลวงปู่
สำหรับท่านที่จะถวายปัจจัยเทธรรมเนี่ยมีผ้ารับ นะครับเอามาวางไว้ด้านนอกได้เลยนะครับที่ด้านหน้า สำหรับท่านที่อยากจะ ร่วมหลวงปู่ร่วมถวายปัจจัยหลวงปู่นะครับเรียนเชิญได้วางที่พานด้านหน้า โอ้เป็นมงคลนะครับ
จับต่อๆกันก็ได้นะครับ
เป็นที่อยู่ด้านข้างลำโพงจะให้ เข้าด้านข้างนะครับนี่นะนี่เราถือเข้าด้านในของเห็นชัด แอนครับ เดี๋ยวตรงนี้จะได้ขอพื้นที่นะครับตรงนี้จะเดินเข้าด้านข้างนะครับ ก็หลวงปู่จะเดินผ่านมาตรงนี้นะครับ เครื่องใจธรรมนะครับอธิษฐานแล้วก็ฝากมาที่ด้านหน้าได้เลยนะครับเครื่องใจธรรม เครื่องใจธรรมที่อยู่ด้านหลังอธิษฐานแล้วก็ฝากมาด้านหน้าได้เลยนะครับ
เราเอาเข้าอาจารย์ถ่ายก็ได้
เตรียมฝากไว้นะครับเอาไว้ที่ด้านหน้าได้เลย
ยังไม่จะไปจีถอย
ด้านหลังเครื่องใจธรรมคุณแม่สังฆทานฝากมาไว้ด้านหน้าไหมฝากไว้ด้านหน้าที่หลวงปู่นะฝากมาหน่อยนะครับคุณแม่เข้ามาไม่ได้เตรียมแล้วครับเตรียมด้วยศรัทธา ล้นไปด้วยบารมีของหลวงปู่
อย่างนั้น
เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมที่มาเรากราบมาไหว้ถือว่า
เดี๋ยวหลวงพ่อเรา
เป็นความสิริมงคลยิ่ง
สาธุ
แต่ได้กราบหลวงปู่ถือว่าเป็นสุดยอด
นะท่านดรหม่อมหลวง ตลาเลกิติยากรน้อมถวายของละคังให้โด่งดังเป็นที่ประจักษ์
สาธุ
หลวงปู่เมตตารับเป็นที่เรียบร้อย ใครมากราบองค์หลวงปู่ในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ประเดชสาธุดังก็ให้กระตังไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆ
สาธุ
ขอให้โยมหมดหนี้
สาธุ
ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไวๆเด้อ
สาธุ
โอ้ชื่นใจ
สาธุความหวัง
ความหวังนะ
ความหวังของคณะศิษย์
หลวงปู่บอกว่าได้แน่นอนบารมีของหลวงปู่
จะสิ่งวันใดอีกเรื่องหนึ่ง
เมตตาองค์หลวงปู่ ปู่ครับให้พรญาติโยมจักหน่อย
ด้วยอานุภาพ ด้วยพลังและแรงอธิษฐาน ต่อคุณพระพุทธเจ้าอดีตปัจจุบันอนาคต ต่อพระธรรมอดีตปัจจุบันอนาคตต่อพระอริยสงฆ์ อดีตปัจจุบันอนาคต ขอให้พวกท่าน มีความต้องการได้เงินขอให้ได้เงินมีทองก็ขอให้ได้ทอง เข้าของหลั่งไหล มาสู่พวกท่าน ตัวไหนนอก โคโช วานวานเนี่ยโคโชวานวานเนี่ยตั้งภาษาเชียงของตั้งไหนพวก ขอให้พวกท่านเจริญ มีอายุยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปี ทิ้งทิ้งเชียงหลง ทิ้งทิ้งเชียงหลง โอ้ย จีนโคอีกแล้วนี่ก็ได้ ขอให้เจริญเฟื่องฟูรุ่งเรือง
สาธุ
จูยิน วูลี่ชุนเผิง จูยิน อู้ลี่ ชุนเผิง ขอให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
สาธุ สาธุ เราทั้งหลายศิษยานุศิษย์ก็น้อมถวายพรของหลวงปู่ให้หลวงปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแร งสา
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกศิษย์หนึ่งร้อยยี่สิบปี
สาธุ
ส่วนลูกศิษย์ขอให้รวยขึ้นคนละร้อยยี่สิบล้าน
สาธ
ขอใหุ้พวกท่านรวยล้านล้านเด้
สาธุ
อ บางคนก็ไม่ขออะไรมากครับหลวงปู่ ขออย่างเดียววันนี้ขอให้พวกพวกขาสมปรารถนาทุกคนทุกคนเด้
สาธุ
อ เมตตาบารมีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตาอธิษฐานแล้ว
เดี๋ยวขอให้ทางท่านหม่อมหลวงท่านได้บันทึกภาพเบื้องหน้าองค์หลวงปู่สักนิดหนึ่งก่อนองค์หลวงปู่จะได้เข้าพัก วันนี้เป็นที่สุดเด้มื้อนี้ผู้ใดได้ มีโอกาสได้มากราบขอพรบารมีองค์หลวงปู่ โดยเฉพาะท่านดรหม่อมหลวงสลาลีอุติยากรมีความเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่มาก แม้เป็นเชื้อพระวงศ์นะญาติโยมท่านทั้งหลายไม่ธรรมดานะวันนี้ท่านมาแบบ ติดดินนะ ท่านหม่อมหลวงสราลีอุติยากรเนี่ยอาตมาจะเห็นท่านไปงานพระศาสนาหลายที่ นะท่าน นะ พูดง่ายๆว่าผู้มีบารมีที่ติดดิน นะ เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ดู ความงดงามทางกิริยาที่ท่านแสดงให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ว่า วันนี้เราได้มาน้อมกราบ พระอริยสงฆ์ผู้มากด้วยบารมีวันนี้เรา
เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา
ครับ
เป็นพระมหาเถระผู้มากด้วยเมตตา
อย่างนั้น
เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าหลายท่าน
ครับ
คงได้รับความเมตตาธรรมจากองค์หลวงปู่ เป็นนิจอยู่แล้วไม่มากก็น้อย
เรื่อง ถูกต้องท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์นพรัตน์
ครับผม เดี๋ยวถือว่าเป็นพระผู้มีฤทธิ์ผู้มีจิตเป็นพุทธาคมองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสุดยอด
ครับเดี๋ยวขออนุญาตท่านอาจารย์นพรัตน์นิดหนึ่ง คณะ ตัวแทนที่นำวัตถุมงคลมาพุทธาภิเษกคณะเจ้าภาพคณะผู้สร้างจะได้เข้าน้อมถวายปัจจัย นะบูชาคุณองค์หลวงปู่ณเวลานี้นะเรียนเชิญเจริญพร ทางคณะผู้สร้างแต่ละคณะนะ